มันจะเริ่มระเบิดมาเป็นเห็นไหมรูๆ ไปนั่งรอก็ได้ไม่ได้กินอยู่แล้ว
อยากซึมแล้วตอนนี้
มันจะเกรียมนิดนึงนะขอบ
เฮ้ยดูน่ากินมาก
นี่หั่นออกมาเลย
โอ้โหยังกรอบมา
เดี๋ยวมันต้องอบเพิ่มวะเนี่ย
น้ำไหลอยู่เลยอ่ะ
ไม่สุกแน่ๆ
โอ้ เราต้องทนกินได้เพราะเราต้องกินอันสุดท้าย
เราต้องทนกินเหรอ
ใช่
ถ้าเราบอกไม่อร่อยปุ๊บเราจะไม่ได้กินอันนี้เหรอ
ใช่อร่อยไหม
ใช่ อร่อย
มันดีนะผมว่า
มันดีมาก
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ท็อปพี่เธอจ้า
วันนี้จะเป็นเชฟเหรอ
ใช่คือไม่มีผ้ากันเปื้อน
อันนี้คือผ้ากันเปื้อนเชฟเหรอ
ใช่ผ้ากันเปื้อนเชฟไงเป็นเชฟที่แบบว่าคิดมาเรียบร้อยแล้วว่าวันนี้จะต้องมาทำทั้งหมด4เมนูนี้แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนิดนึงทุกคนก็คือเราจะต้องให้ทุกคนอ่ะทนกินได้ไหม3เมนูอ่ะถ้า
ต้องใช้คำว่าทนกินเหรอ
ต้องใช้ <laughs> คือถ้าทนกินได้ทั้งหมด3เมนูใช่ปะเราจะมีเมนูแบบเซอร์ไพรส์เมนูพิเศษเนี่ยเป็นเมนูปริศนา ทำไมอยากกินไหมเนี่ยเมนูของเขาเมนูปริศนาทั้งหมด4เมนูเลยนะครับ
น่ากิน
เห็นไหมน่ากินทำออกมาก็จะเหมือนอย่างนี้แหละหน้าตาคล้ายๆกัน
ในภาพสวยมากเลยนะทำมารสชาติดีนะรับรอง
<laughs> ดีอยู่แล้ว
รับรองอร่อย
ทำไมวะดูไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ มาทุกคนเราจะมาเริ่มที่เมนูแรก
ทุกคนคาดหวังเนี่ยรออยู่เนี่ย รอไหม
ลองกินลองกินลองกิน
มองออกปะเมนูแรกคืออะไรคัพเค้กฝอยทอง
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เป็นไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ
เป็นไฟ
เป็นไฟไม่ใช่เดี๋ยวรอดูดีกว่า ลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
หิวกันหรือยังคะ
หิวแล้วค่ะ
พร้อมใจกันมากเลยเมนูแรกมี inspiration มาจากรายการทำอาหารทุกคนพอเวลาเขาทำแบบเมนู fine dining อ่ะเขาจะชอบใส่อันนี้เข้าไปอ่ะเขาเหมือนแบบเขาเรียกว่าปะการังทุกคน
เนี่ยเหรอปะการังไม่เหมือนเลย
ใช่ มาทำเลยดีกว่าใส่แป้งลงไปใส่แป้งลงไปให้หมดเลยแล้วก็ตามด้วยน้ำมันลงไปหมดเลย
ใส่อะไรบ้าง หมดเลยนี่คือเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้
เท่านี้แหละเท่าที่เชฟเห็น แล้วก็ตาม
<laughs> กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ดิแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ้ยลืมเลยขาดอันนี้สีผสมอาหารบีบไหมหน่อย
ไม่ต้องไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องว่ามันจะเป็นปะการังสีสวยได้ยังไง
สีธรรมดาก็ได้
ไม่เอาไม่อยากได้สี
เราชอบความธรรมชาติ
ไม่เขาชอบความเหนือธรรมชาติ
เขาก็ได้
ถามเชฟก่อนว่าอันนี้คือเมนูของคาวหรือของหวานอะ
เมนูของคาว
ของหวาน
เหรอ
อยากกินของหวาน
เอาทำไงอ่ะ เชฟคิดมาว่าเป็นของคาวอ่ะ
ยังคิดไม่ออกอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ทุกคนอยากรู้มากว่าทำอะไร
ใช่เชฟยังไม่รู้เลยว่าเชฟจะทำอะไร
มันได้แล้วเหรอ
มันคือปะการังตรงไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวดูนะ อย่างนี้แล้วก็ จิ้ม เชฟทำเป็นไหมเนี่ยเชฟทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่น่าเป็น
เชฟถามใครอ่ะ ทุกคนช่วยเชฟหน่อย
มันปะการังตรงไหน
ตอนนี้เชฟต้องหยุด
ได้รอแป๊บนึง
ตอนนี้เชฟต้องหยุด
ปะการังตรงไหน
นี่มันจะเริ่มระเบิดมาเป็นเห็นไหมรูๆแล้วมันก็จะต้องรอให้มันง่วนๆจนมันแห้งแล้วมันก็จะติดเป็นกระทะ
เชฟหันมาดูซิอยากดูความเชื่อมั่นของเชฟ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใจ
เดี๋ยวเราจะต้องหลีหน่อยนิดนึง
หลีไม่เป็นหนึ่ง
ช่วยเชฟหลีไฟหน่อยแม่ช่วยเชฟหลีไฟหน่อย
ปวดหัว
โอเคพอ ไปนั่งรอก็ได้ไม่ได้กินอยู่แล้ว
เนี่ยซึมแล้วตอนนี้
จริงๆไปนั่งรอก่อนไม่กินอยู่แล้วไม่ต้องสงสัย ได้แล้วนี่ไงผักคาลัง
โอ้ย
โอ้
เนี่ยเหรอ
ยน่ากินน่ะ
สมมตินี้เหลือทั้งหมดใช่ไหมเธอต้องเททั้งหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น
เข้าใจปะ
ยุ่งกับเชฟมาสอนเชฟ
เยี่ยมกับเชฟให้เอาไปลงกระทะใหม่เหรอ
ใช่
ลูกค้าสอนเชฟอ่ะมีที่ไหน
เมื่อกี้ที่เห็นคือยังไม่ได้ใช่ไหม
เขาว่าได้แล้วนะ
เชฟอ่ะเขาออกจะมั่นใจลูกค้ามาสอนเชฟเชฟหมดความมั่นใจไปเลย
ไม่จริง
จริง
สรุปแล้วลูกค้าสั่งให้เชฟเอาไปลงกระทะใหม่
ใครทำ สรุปแล้ว ใช่ สรุปแล้วใครทำเนี่ย
เชฟฉันนั่งค่ะ ฉันนั่งค่ะ
อะไรวะ ทุกคนคือน้องไม่อยากเป็นเชฟอ่ะทุกคนต้องฟังก่อนนะเขาอยากเป็นเชฟเขาไม่ได้อยากเป็นลูกค้า
ใช่อุตส่าห์ทำเนี่ยเมนู
ใช่อุตส่าห์แบบคิดมาคิด
อยากขอโทษ
เรากินอย่างเดียว
เดี๋ยวดูนะเมนูที่สองก็มาแย่งเชฟทำต่อ นี่ปะการังของเราทุกคนไงหน้าตาสวยงามไหม
โรยไอซิ่งไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วก็ยังบอกอยู่ว่าจะทำเป็นของคาวว่าขัดใจเชฟขัดใจเชฟอะ เชฟขออนุญาตหักนิดนึงนะ นี่แล้วก็อันนี้วางนี้ปุ๊บไปนี่ปะการังในน้ำทะเล โรยผงบาร์บีคิวแล้วกันเพราะว่าเชฟอยากให้มันเป็นของคาว
โอ้ยน่ากินแล้วน่ากินแล้ว
อุ้ยเค็มแน่เลย
เยอะไปเปล่าเชฟ
โอเคโอเคเชฟลืมมอง นี่ทุกคนอันนี้ก็คือผลงานชิ้นแรกเลยยังไม่ได้พูดชื่อผลงานเลยอันนี้ก็คือปะการังในท้องทะเลทุกคนดูดิ
อุ้ยดูดีอยู่นะ
ใช่ไอตอนนี้หูได้แล้ว
โอ้ น่ากินจั
กินได้ยังอ่ะ
ง
นี่กินเลยกินเลยกินเลย
เอาเลยนะให้หมากินก่อนดีกว่า
มาขออันเล็กๆหน่อยนะ
เอา
เอา
ขอจุ่มนิดนึง
มันจุ่มนี่ไงจุ่ม
อุ้ยสวยอยู่นะ
อุ้ย
อุ้ยดูหอมมากเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะมันกรอบแล้วมันหอมแล้วมันมีกลิ่นในเนี่ย
หอมค่ะ
ผงอ่ะ
ขอชิมมั่งไม่ขออันนี้เลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
จริงเหรอ
อุ้ย
อันนี้อร่อยมากเลย
ตอนแรก
ใช่ใช่แล้ว
เอาชิ้นเล็กตอนนี้เอาชิ้นนี้แล้วอุ้ยจานนี้หมดอ่ะ
นี่อร่อยนะ นี่อร่อยนะ
ที่จริงโรยเยอะกว่านี้ก็ได้ด้วยเนาะ
เกินคาด
อร่อยอร่อย
ตะกี้ใครบอกเค็ม
นี่ให้ฟังเสียงจัดให้ฟัง
อร่อยอ่ะ
อร่อย
มันเป็นบางแบบบางกรอบๆมากเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
เชฟไม่ควรกินนะ
ใช่ไหม
เอาหรอวางก็ได้
กดจาน
แล้วก็
อารีนาที่ลูกค้า
วางใส่จานคืน วางใส่จานคืน
ก็นี่ก็ยังทำหน้าที่เป็นเชฟเลยเขาก็ทำหน้าที่เป็นลูกค้าด้วยดิ
งอนเหรอคะงอนเหรอคะตะกี้นี่แย่ง
ค่ะ
เมนูแรกเราผ่านไปเรียบร้อยทุกคนเมนูปักกะลังเมนูที่สองรู้ไหมคืออะไรนี่
มีโปรตีนไหมเนี่ยฮะเชฟ
มีปะวะ ส่วนประกอบมีปะวะไม่แน่ใจ
สี่เมนูไม่มีโปรตีนให้กินเลยเหรอไม่ครบห้าหมู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวมันก็ทำไมลูกค้ารู้
<laughs>
แปลกๆนะ เมนูที่สองนะทุกคนเป็นเมนูที่คุณแม่ทำให้กินตั้งแต่เด็กแต่เดี๋ยววันเนี้ยท็อปจะมาทำให้คุณแม่กินดูซิว่ารสชาติจะผ่านหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือซุปหูฉลามที่ไม่มีหูฉลามนี่เป็นเมนูที่ต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคนท็อปก็เลยแช่เห็ดไว้ก่อนแล้วกับในน้ำซุป
หอมอ่ะไม่มีโปรตีนจริงๆด้วยอ่ะ
มันต้องมีไข่หรือเปล่าโปรตีนจากไข่ไง
มาม่ามันใส่ไข่ไหม
ใช่มันใส่ไข่
เห็นบ่เขากินตั้งแต่เด็กอ่ะ
ถูกต้องเก่งมากที่จำได้
เดี๋ยวเราจะต้มให้เดือดนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งเท้าแล้วก็ไข่ลงไป
แป้งเท้าเหรอ
แป้งเท้าใหญ่ม่อมไง
เท้าแบบเท้าเนี่ยเหรอเท้า
เท้าใหญ่ม่อมมันเป็นตาไม่ใช่อีกแล้ว
แต่เท้าอย่างนั้นไม่ใช่
อ๋อมันเป็น
เท้าอ่ะเท้า
แบรนด์ใช่
อ๋อเท้าคางอย่างนี้ด้วย
เท้าใช่เท้า
อ๋อแป้งขาว
เยอะเยอะไปเยอะ
ไม่ใช่แป้งขาว
และอันนี้คืออะไรยังไม่เห็นบอกเลยอ่ะ
อันนี้คือน้ำซุปหมูกับอีกอันนึงคือน้ำที่แช่เห็ดใส่ลงไปด้วยกันมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ เดือดแล้วทุกคนในนี้ก็จะมีกระเทียมแล้วก็รากผักชีด้วยส่วนอันนี้คือเทคนิคการใส่ไข่ลงไปเป็นเส้นอย่างนี้
แล้วทำอะไรอ่ะ
แต่อันเนี้ยเขาไม่รู้ใส่ไง
ก็กะดูความข้นเหนียวของ
อ้าวสรุปเอาเชฟอ้าวไม่ห้ามถาม
เวลาใส่แป้งต้องคนด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นก้อน
โอเคครับ
อ้าวนี่มือ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเชฟอ้าวไหนบอกไม่ให้ทำไง
อันนี้ไม่รู้
คนเนี้ยออกมา คนเนี้ยออก
ระดับความเหนียว
มาม่าทำให้กินมันเหนียวกว่านี้ไงนี่มันเหลวไป
แต่อันนี้สูตรของท็อปไงเดี๋ยวท็อปกะดูก็ได้มะ
นะท็อปดู
ก็คือแบบไม่เหนียวใช่ไหมของเราเอาไม่เหนียว
ไม่รู้มันเหนียวขนาดไหน
ทุกทีมาทำให้กินเหนียวขนาดไหน
เหนียวอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ต้องแบบเวลาเราคนไปมันไม่เหนียวในทันทีไงใช่ไหมเวลามันเริ่มเย็นหน่อยมันก็จะเหนียวขึ้น
ไม่แค่นี้
เริ่มมีการถกเถียงกับกันกับเชฟแล้ว นี่
อุ้ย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 ทำไมมันเป็นเส้นขนาดเนี้ยอุ้ยน่ากินจัง
ดูสิ นี่ ใส่พริกไทยนิดนึงนะ ตบท้ายด้วย ผักชี ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเมนูที่สองพร้อมกินยัง
ขอช้อนขอช้อน
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเชิญครับคุณลูกค้า
เชิญค่ะ
เชิญครับคุณลูกค้า
ขอบคุณค่
โอ้ยดูความน่ากิน
ทำตั้งหม้อใหญ่นะแต่ว่าให้กินถ้วยเดียว
เออใช่ไหม
ของอร่อยก็ต้องกินทีละนิดสิ
ที่เหลือเขาจะเก็บไว้กินเอง
อ๋อต้อง
ไหนขอเชฟทานหน่อยนะ
หอม
เหมือนไหม
อ๋อ
เป๊ะ
เห็นไหม
อ๋อเหรอ
เชฟเก่ง
อืม
ผมบอกว่าร้อนมากเลย
น้ำตาลื้นเลย
ปาล์มลองชิม
กินอะไรเหมือนไม่ได้กินเลย
เขาไม่ชอบเห็ดหอม
เอาเหรอ
แต่ว่าแต่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเข้มข้นด้วย
Very good เมนูต่อไปเมนูที่3แล้วทุกคนทายออกไหมมันคืออะไร
ก้อนชีสหรือเปล่า
ก้อนชีสไม่ใช่ไม่ใช่
ถั่วอัด
ถั่วอัดเกินไปไม่ใช่
ปัง
ซุปหมูก้อน
ขนมปังเหรอซุปหมูก้อนซุปหมูก้อนไม่ใช่
คานอแหละ
ใช่ไหม
คานอ
ใช่ไหมเหมือนมากอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนม
คานอทาไข่
มาม่าทายถูกมาม่าบอกว่าขนมปัง ใช่แล้วทุกคนเมนูที่3ก็คือเมนูขนมปังแต่เป็นขนมปังอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเมนูเนี้ยกะเอาให้อิ่มจะได้ปิดร้านแล้ว
เฮ้ยเหมือนก็คือให้กินขนมปังเฉยๆเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาจะแต่งหน้าอยู่แบบเนื้อ นี่ชุ่มๆเลยทุกคนแล้วก็เอาไปปาดเลย
เทเลยเชฟ
เทได้เหรอโอเคแล้วก็ราดลงไปเลยนะ
เทให้ทั่วนะเชฟ
สูตรนี้เราได้มาจาก TikTok นะทุกคนก็จะเริ่มจากไข่แดงแยกไข่ขาวออกไปให้เรียบร้อยใส่โยเกิร์ตลงไปนะทุกคนวับ แล้วก็บีบน้ำผึ้งลงไป ตามด้วยกลิ่นวานิลา แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ส่วนอันนี้อบมาเรียบร้อยแล้วหน้าตาน่ากินเวอร์นี่เทลงไปเลยทุกคนหน้าที่เราผสมไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาลงไปอบต่อเลยทุกคนฮึบฮึบฮึบ
ระวังนะมันจะโดนนะเชฟ
ไม่โดนไปเอาไปอบต่อ ทาดาดาดาเมนูที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้ยมันจะเกรียมนิดนึงนะขอบ
เฮ้ยดูน่ากินมาก
นี่หั่นลงไปเลย
โอ้โหอย่างกรอบมา
อุ้ย
ฟังเสียงกรอบดูโอ้โห
เดี๋ยวมันต้องอบเพิ่มวะเนี่ย
เออมันเหมือนตรงกลางมันยังน้ำไหลอยู่เลยอ่ะ
ไม่สุกแน่ๆเอาไปเข้าเตาอบเพิ่มดีกว่าดูดิไส้ไหลมาเลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยมันยุบแล้วแต่มันน่าจะเรากินนะ
ผ่านเลยผ่านเลย
กินได้กินเลย
เดี๋ยวเขาลองหั่นดู
มันเป็นแบบชุ่มฉ่ำไง
มันแค่ลายลาวาเฉยๆ
ใช
ไม่เลยเหร่อ
ว่าทำไมมันแบนแบบ
ทำไมตรงกลางมันยุบ แผ่นดินยุบเหรอ
กินตรงกลางก่อนนะ ใช่แผ่นดินยุบ
ไม่ดูหน้า
อุ้ย อู้ กรอบมาก
เดี๋ยวเชฟช่วยจับนะเดี๋ยวเชฟช่วยจับ
อืมฟังเสียงกรอบ
นี่ต้องอย่างนี้
ไหนรสชาติเป็นยังไง อธิบายให้เชฟฟังซิ
อื
เพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
ม
ใช่จะไม่ได้ชิมเลย
หอมอยู่นะคะ
กรอบกรอบ
ให้ลูกค้ากินอีกหนึ่งท่าน รสชาติเป็นยังไงบ้าง
เขาไม่ชอบอ่ะ มันเปรี้ยวโยเกิร์ตนะแล้วมันก็มีน้ำผึ้ง
เพราะว่ากินตรงกลางหรือเปล่าเมื่อกี้
เขาไม่ชอบอ่ะเชฟ
แต่ว่าทนกินได้ไงทนกินได้ก็เดี๋ยว
คืออะไร
เราต้องทนกินได้เพราะเราต้องกินอันสุดท้าย
เราต้องทนกินเหรอ
ใช่
ถ้าเราบอกไม่อร่อยปุ๊บเราจะไม่ได้กินอันนี้เหรอ
ใช่อร่อยไหม
ใช่ อร่อย
มันดีนะผมว่า
มันดีมาก
เดี๋ยวจะพาไปเตรียมเนี่ยเมนูที่4
ไม่ใช่ว่าอยากกินนะอยากรู้เฉยๆคืออะไรอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม เมนูสุดท้ายนะทุกคนเมนูลับของเราบอกเลยว่าช็อกโกแลตจุกจุกนะทุกคน inspiration มาจากว่าเชฟชอบกินช็อกโกแลตมากลูกค้าไม่รู้แต่ว่าเชฟอยากทำมากเลยเทช็อกโกแลตลงไปเลยนี่แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปให้หมดกล่องเลย เอาให้หมดกล่อง เอาเข้าไมโครเวฟเลยทุกคนหลอมหลอมเตาหลอมเตาหลอม นี่เราไปอุ่นมาแล้วทุกคนจริงๆเราต้องเอาไปตั้งไฟนะแต่ว่าเชฟ
อันนี้อย่าบอกนะว่าสูตรจาก TikTok อีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องพี่เขาให้นะตรงนี้ตึ้งแต่ว่าหน้าตาของเราอาจจะทำมาแล้วรสชาติก็อาจจะไม่เหมือนด้วยเนาะ
ไม่เหมือนอยู่แล้วดูสภาพก็ไม่รู้แล้ว
สูตรนี้ท็อปไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะทุกคน
เข้ากันหรือยังอะนานมากเลย
พอแล้วแหละเมื่อยละ
อะไรของเชฟเนี่ย
มันยังเหลือแบบนิดๆหน่อยๆแหละต่อไปใส่นี่เจลาตินนี่
ใส่อะไรต่อ อย่าบอกนะใส่เจลาตินแล้วก็ต้องแช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
นานไหม
ชั่วโมงกว่าๆจากกินก็จะต้องมีความอดทน
ฮะ ทำไมเชฟไม่ทำเมนูนี้ตั้งแต่เมนูแรกแล้วก็แช่ไว้เลย
จริงจะได้กินเลย
เชฟอยากให้ทุกคนอดทนไง เสร็จแล้วเราก็จะเทลงไปในแม่พิมพ์เลยนะทุกคน ปึ๊บ ปาบ อันนี้ก็เดี๋ยวท็อปเอาไปแช่ตู้เย็นรอให้มันเซ็ตตัวนะเป็นยังไงบ้างมาตรฐานการเป็นเชฟของเราวันนี้โอเคไหมผ่านไหมถามทุกคนถามทุกคนเลยผ่านไหม
ถามใคร ต้องให้ทุกคนคอมเมนต์อ่ะให้เขาไม่ผ่านอ่ะ
ทำไมอ่ะเขาอุตส่าห์มีความตั้งใจ
ไม่เหมาะสมกับความเป็นเชฟเลยวัดกะตวงไม่มี
อ่ะ ก็
แบ่งสัดส่วนไม่ผ่าน
แต่ออกมาอร่อยแต่ออกมาอร่อยนะแต่ออกมาอร่อยนะ
เท ไปเลยรสชาติก็ มันเหมือนฟุกเนี่ย
<laughs> ไปแล้วทุกคนต้องขอตัวไปพักแล้วเมื่อยแล้วบ๊ายบาย
อันนี้กี่ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมงน่าจะได้กิน
งั้นตอนนี้ไปก่อนเหรอ
ใช่ขอตัวไปก่อนแต่ตอนนี้มันน่าจะดึกมากเลยไปแล้วบ๊ายบายจ้า เมนูสุดท้ายทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้ว น้องลงไปสิ อุ้ย ว้าวน่ากินจุดๆเลย นี่ ดูน่ากินไหมล่ะ มาแล้วครับคุณลูกค้า
เมนูสุดท้าย
ใช่กินของหวานก่อนแล้วค่อยกินของคาวก็ได้
โหมันน่ากินอย่างนี้
ใช่ปะล่ะมันน่ากินอะให้อาวุธหยิบมาแค่อันเดียวอะแบ่งกันนะ
ให้มาก่อน
รสชาติเป็นยังไงบอกด้วยนะ
แบบเข้มแน่เลยอ่ะ เกินไปอ่ะ
ผมปีเลย
มันคือความชอบของท็อปไงท็อปชอบกินช็อกโกแลตท็อปชอบกินโกโก้ไงแต่หมาม่าไม่ชอบหมาม่าไม่ชอบสุดๆเลยอร่อยไหมมาเดี๋ยวเชฟชิมเองตัดอย่างนี้เลยตัดลงไปก่อนอันนี้แล้วก็ตัดนี้ชอบนี่นี่
เพราะว่าเชฟชอบกินขมๆอ่ะ
ใช่เชฟชอบกินขมๆ โอเคนะอร่อยเลยอ่ะ
เขาผ่านดีกว่าถ้ามันขมอ่ะ
ไม่ขมเดี๋ยวตัดให้กินอันนี้ไม่ขมจริงๆเดี๋ยวป้อนดูขมไหม ไม่ขม
ขม
ขมตรงไหนเนี่ยขมตรง
ใช่ไหมขมตรงไหน
ขมตรงผงโรยๆเนี่ยขมอ่ะ
ไม่ขม
คิดว่ามันอร่อยออก
โอเคเลย เมนูนี้มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะทุกคนเป็นเมนู secret สุดท้ายแต่ท็อปว่ามันอร่อยมากเลย